บางคนอาจจะถามว่าอะไรคือความสุข เคยได้ยินไหมคะ บางคนได้ทำในสิ่งที่รัก แต่ว่าพี่มดน่ะรักในสิ่งที่ทำ เอาจริงๆ จบวิศวะอุตสาหการที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ตอนนั้นก็ภาคภูมิใจตัวเอง แล้วก็รู้สึกเท่มาก เป็นผู้หญิงไม่กี่คนที่จบมาท่ามกลางเพื่อนผู้ชายมากมาย ตอนเป็นวิศวกรก็รักอาชีพนะคะ เพราะว่าเรามีความรู้ เราเรียนมาตั้งหลายปีจริงไหมคะ แล้วก็อยู่แถวหน้าๆของการทำงาน แต่วันหนึ่งได้มีโอกาสก้าวเข้ามาสู่เป็นนักวางแผนการเงิน พัฒนาเรียนรู้ตั้งแต่การเป็นตัวแทนประกันชีวิต เป็นการเรียนการสอบ ทั้งหมดเก็บเกี่ยวความรู้เกี่ยวกับทางด้านการเงิน ในคุณวุฒิต่างๆ ที่นักวางแผนการเงินต้องมี พอเราเริ่มทำงานเราเริ่มพบปะผู้คน เราได้รู้เลยว่าเรามีประโยชน์ งานของเราเนี่ยมันสร้างผลกระทบเชิงบวกทำให้ลูกค้าที่พบเราแล้วได้มีโอกาสวางแผนการเงินร่วมกับเราเนี่ยเขามีความหวัง เขารู้สึก safety เขารู้สึกสบายใจ อย่างเช่นถ้าเราไปวางแผนการศึกษาให้กับสักครอบครัวหนึ่ง พ่อบ้านคนหนึ่งก็รู้สึกสงบว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไม่อยู่บนโลกใบนี้ ลูกของเขาได้เรียนโรงเรียนที่ตั้งใจไว้ ได้จบดังที่ตั้งใจไว้ นั่นเป็นการยืนยันว่ารักลูกตราบเท่าที่ตนเองมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ตราบเท่าที่ลูกมีชีวิตอยู่ ถ้าเขาไม่ได้พบเรา เขาก็อาจจะเก็บเงินตามระบบทั่ว ๆ ไป ได้เก็บเงิน แต่มันไม่มีอะไรมายืนยันว่ามันจะบรรลุเป้าหมายการเงินอย่างที่เขาตั้งใจไว้ นั่นคือลูกเขาได้เรียนจบ หรือว่าแม้แต่ว่าเราตื่นเช้าขึ้นมา ใครหลายคนกังวลว่าตอนแก่ฉันจะใช้เงินยังไง ฉันเก็บเงินเป็นนะ แต่ฉันก็ไม่มีอะไรมั่นใจได้เลยว่า เงินนี้มันจะยาวยืนยาวพอ ยืนยาวเกินกว่าที่จะมีลมหายใจอยู่ พอเราไปวางแผนร่วมกัน มันทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าฉันมั่นใจแล้วแหละว่าเงินเนี่ยมันจะอยู่ยืนยาวกว่าชีวิตฉัน เคยกังวลไหมคะ ว่าเงินหมดแล้วอะแต่ชีวิตเรายังไม่หมดน่ะนี่แหละคืองานของเรา เราออกไปสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับคน ให้เขารู้สึกมีความสงบ มีความหวัง มีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันแล้วก็จะก้าวเดินต่อไป ลองหลับตาดูนะคะ เราจะสุขแค่ไหน ถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราทำงาน แต่ว่าวันหนึ่งไม่สามารถทำงานได้ เราหมดพลัง หรือแม้แต่องค์กรต่างๆ ไม่ให้เราทำงาน แต่เรายังมีรายได้ที่จะทำให้เราอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีในโลกใบนี้ นี่คืองานของนักวางแผนการเงิน ที่บอกว่ามีความสุข บางคนอาจจะนิยามความสุขตอนได้ไปเที่ยว ตอนได้ไปกิน ตอนได้ไปช็อป แต่สำหรับพี่มดแล้วทุกๆ เวลาคือความสุข พี่มดก็เลยอยากจะถ่ายทอดความสุขแบบนี้ว่ามันมีอาชีพอาชีพหนึ่งชื่อว่าอาชีพนักวางแผนการเงิน เป็นอาชีพที่มีคุณค่ามากๆ เป็นอาชีพที่มีประโยชน์กับคน เตรียมพร้อมช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่เราไปพบ เราเป็นนักแก้ปัญหาค่ะ แก้ปัญหาการเงิน แก้ปัญหาไลฟ์สไตล์ เราไปเป็นคนให้ข้อมูลแนะนำเพราะว่าทุกวันนี้ที่เราเกิดมา เราร่ำเรียนมากมาย 10-20 ปี ก็เพื่อจะไปทำงานดีๆ เพื่อจะมีเงินใช้ แต่จะมีใครมาบอกเราล่ะว่าเงินใช้เนี่ยมันจะใช้ตลอดไปไหม แล้ววันที่เราไม่มีงานทำล่ะ เราจะเอาเงินมาจากไหน หรือว่าแม้แต่เราโยกย้ายเงินนิดเดียวเองนะเพียงแค่เปลี่ยนที่ไว้ของเงินเนี่ยเงินก็จะโต เพราะในแต่ละวันเนี่ยเราต้องอยู่ต้องกินต้องใช้จริงไหมคะนี่แหละคืออาชีพของพี่มดแล้วพี่มดก็เลยค้นพบว่าเราสามารถมีโอกาสได้ใช้ชีวิตระหว่างที่เรามีประโยชน์กับคนในสังคมพี่มดไม่ได้มีเวลามากกว่าคนอื่นนะคะพี่มดยังมีเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนคนอื่นแต่สามารถวางแผนชีวิตจัดการชีวิตแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้เพราะว่าที่มหาลัยหรือที่โรงเรียนไม่ได้สอนแต่ทำไมเราเมื่อจบมหาลัยแล้วมุ่งมั่นหาเงินล่ะแล้วมันก็น่าเจ็บปวดตอนที่เราแข็งแรงเราหาเงินได้แต่ตอนที่เราอ่อนแอเราไม่มีเงินแล้วเราต้องอยู่อย่างสิ้นหวังซึ่งแบบนี้พี่มดไม่โอเค